สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้พบกับรายการ
สวัสดีค่ะ
Crypto Market Wake Up เนาะประจำวันศุกร์ที่
Market Wake Up เนาะ
26 กุมภาพันธ์
ใช่
พ.ศ. 2564 นะครับผม
ค่ะ
ไหนไหนโหวันนี้นี่
วันนี้ประเด็นร้อนแรงมาก
ประเด็นร้อนแรงตั้งแต่เมื่อวานนะครับเราจะไม่พูดถึงไม่ได้เลย
ค่ะ นั่นก็คือเรื่องของการ hearing เขาเรียกว่าการ hearing กฎหมายของกลต.ที่อาจจะแบบมารับฟังความคิดเห็นว่าถ้าสมมติเขาทำแบบนี้มันดีไหมหรือเปล่าอย่างนี้ละกันเนาะ
อันไหนเดี๋ยวก่อนเข้าคุยเนี่ยขอทักทายคอมเมนต์ทางบ้านก่อนดีกว่าสวัสดีทุกท่านนะครับผมนะคุณธนธรรมบอกว่ามาอัปเดตข่าวสารให้เป็นข้าวสุกแห่
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
แห่ค่ะ
เรื่องสมัครเนี่ยเรื่องการสมัคร Bitkub ต้องรอสักครู่นิดนึงนะครับผมนะเดี๋ยวเร็วๆนี้แหละเราจะเปิดให้รับสมัครแล้วครับ
ใช่ ใช่
กลต.เอายังไงจะให้ย้ายไปเทรดเว็บนอกใช่ไหมใจเย็นๆนะครับทุกท่านนะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยเรื่องประเด็นนี้กันดีกว่านะครับคุณพัฒน์
ใช่ใช่ใช่
เรื่องที่กลต.ออกมา hearing เรื่องหลายๆอย่างเนี่ยผมจะมาอ่านรายละเอียดให้ฟัง
อืม
นะครับใครเห็นด้วยไม่เห็นด้วยเนี่ยเดี๋ยวนี้เรามาแชร์ความคิดเห็นกันนะแต่ผมขอให้แชร์ในเชิงสร้างสรรค์และสุภาพนะกันนะครับผม
ใช่ใช่ค่ะเพื่อไม่งั้นเดี๋ยวเขาก็จะ
นะ คอมเมนต์กันมาบอกในนี้ดีกว่านะเผื่อมีกลต.มานั่งดูอยู่ด้วยนะเขาจะได้เห็นว่า
ใช่ ใช่
คนนักลงทุนทุกท่านเนี่ยมีความคิดเห็นยังไงนะเผื่อเขามานั่งดูอยู่นะครับก็ขอให้เป็นความสุภาพนะครับผม
มีความคิดเห็นว่าอย่างไรเนาะ
นะ
อืมเอางี้ถ้างั้นน่ะเดี๋ยวอาจจะ
มีคนถามบริษัทไม่หยุดเหรอครับวันนี้โอ้
จริงๆบริษัทก็หยุดเหรอคะ
ทำเพื่อคนดูครับวันนี้ก็สัญญาไว้แล้วเนาะว่าจะมา Crypto Market Wake Up กันก็อยากมาเจอผู้ชมทุกท่านนี่แหละผมก็เลยมาเพื่อมาไลฟ์อย่างเดียวเลยนะ
ใช่ ทุกคนแหละ ใช่ค่ะ ใช่วันนี้มาไลฟ์เสร็จก็ค่ะ
นะครับผม โอเค
คือถ้าถามว่าท่าทีแนวโน้มของกลต.จริงๆเขาบอกว่าอย่างนี้เขาออกมาเพื่อที่ต้องการรับฟังความคิดเห็น
รับฟังความคิดเห็น
จากทุกคนก่อนแต่ทีนี้ทุกคนต้องไปแสดงความคิดเห็นทางไหนอันนี้เดี๋
เดี๋ยวให้คุณพัดเปิดให้ดู
ยวขออนุญาตแปะลิงก์ให้ทุกคนเนาะสำหรับใครที่ อยู่ตรงนี้แล้วนะคะอันนี้คือขออนุญาตคัดลอก ข้อความในส่วนของโพสต์ของสำนักงานกลต.ใน Facebook มาแปะให้ทุกคนได้อ่านกันเลย
โอเค ได้คุณพัด
นะคะ
share screen ขึ้นมาอ่านไหมหรือจะ
ใช่เดี๋ยวแปะคอมเมนต์นี้ก่อนว่ามันจะมีลิงก์นี่ อันนี้นะคะลิงก์เห็นลิงก์ไหมเอ่ยตรงที่เป็น https นะคะ bit อันนี้สามารถก๊อปลิงก์นี้ไปได้เลยพอก๊อปลิงก์นี้ไปแล้วนะคะต้องบอกว่าเราทุกคนจะเข้ามาสู่หน้านี้ขออนุญาต share screen นะคะ ให้ทุกคนเห็นไปด้วยกัน
นะครับผม
hearing แบบสำรวจความคิดเห็นโอเค อันนี้คือแบบสำรวจความคิดเห็นนะคะพอดีพัดเปิดมาถึงหน้า6เนาะเดี๋ยวเอากลับไปให้เปิดใหม่คือจริงๆแล้วเนี่ยพอเข้ามาหน้านี้มันก็ไม่ได้มีอะไรมากเนาะมันจะขึ้นว่าแบบสำรวจความคิดเห็นนะคะแล้วเขาก็จะมีอารมณ์แบบเป็นเหมือนซอฟต์ไฟล์เอกสารให้เราอ่านประมาณ6หน้าซึ่งในส่วนเนี้ย เราไม่สามารถอ่านตรงข้างหน้านี้ได้เลยทันทีเพราะว่าไฟล์มันแตกถามว่าต้องทำยังไงนะคะกด next ไปเรื่อยๆมันจะมีทั้งหมด6หน้าด้วยกันนะคะพอไปถึงหน้า6เนี่ย
ครับผม
มันจะมีให้ดาวน์โหลดเอกสารเพื่อกรอกและนำส่งกลับมายังกลต.นะคะคือเราอ่านเฉยๆก็ได้เพราะเราสามารถกรอกแบบข้างในแบบกรอกแบบดิจิตอลได้เลยแบบเรียกว่ากรอกผ่านอินเทอร์เน็ตได้เลยนะคะ
นะครับผม
ถ้างั้นเดี๋ยวในส่วนของหนังสือเนี่ยก็เป็นเอกสารรับฟังความคิดเห็นเนาะ
ใครอยากแสดงความคิดเห็นอะไรก็เดี๋ยวไปกรอกอันนี้
เดี๋ยวอาจจะขออนุญาตแชร์สกรีนอีกอันนึงนะคะ
เดี๋ยวให้คุณพัดแชร์ นะใครมีความคิดเห็นอะไรเนี่ยคืออยากเสนออะไรให้กลต.เดี๋ยวไปกรอกในแบบฟอร์มนั้นนะครับผม
ซึ่งบอกเลยอันนี้ตอนนี้พัดกำลังแชร์ตัวในส่วนของเอกสารรับฟังความเห็นนะคะก็เป็นเลขที่บาบาบาเนาะเรื่องอันนี้ที่สำคัญคืออยากจะบอกให้ฟังคือการกำหนดคุณสมบัติผู้ลงทุนใน Cryptocurrency และการกำหนดให้ผู้ลงทุนต้องผ่านการทดสอบความรู้
ใช่ใช่
knowledge test ก่อนลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัลนะคะก็เผยแพร่เมื่อวานนี้วันที่ 25 กุมภาพันธ์เนาะซึ่งในส่วนของเอกสารนี้ก็จะมีแบบวัตถุประสงค์นะคะสำหรับใครที่อยากอ่านแบบละเอียดเนาะก็สามารถเข้าไปอ่านได้ในส่วนของลิงก์ที่ไว้สำหรับทำแบบสอบถามนะคะ ซึ่งเราอาจจะมาข้ามมาตรงที่คุณสมบัติเลยแล้วกันเนาะคือหลักการที่เขาเสนอมาเป็นการเสนอมาจากทางกลต.ที่เขาต้องการจะทำแต่ยังไม่ได้ทำนะคะก็คือรับฟังความคิดเห็นจากทุกคนนั่นก็คือ1นะคะเป็นคุณสมบัติด้านฐานะการเงินนะคะ
อืม
ที่เขาเสนอมาเนี่ยก็คือมีรายได้ต่อปีไม่นับรวมกับคู่สมรสตั้งแต่1ล้านบาทขึ้นไป
แปลว่าต้องมีรายได้เฉลี่ยเดือนละกี่บาท
ต้องมีประมาณ
ประมาณ 90,000
83,000
83,000 83,000
83,000ต้องบอกเลยว่าจริงๆฐานเงินเดือนของคนไทยหลัก 83,000 ขึ้นไปนี่คือประมาณ 1% ของคนทั้งประเทศเลยนะคือถือว่าน้อยมากๆเรียกได้ว่าแบบ จะจำกัดเฉพาะชนชั้นเลยอ่ะต้องบอกอย่างนี้
จริง คือคนที่จะมีรายได้ 83,000 ต่อเดือนเป็นเงินเดือนนี่ค่อนข้างถามว่าในเมืองไทยถือว่าสูงมากเลยนะ
สูงค่ะ
ลองไปวัด GDP ต่อหัวดูว่าจริงๆแบบได้ปีละเท่าไหร่หารจะออกมาเฉลี่ยเป็นเดือนนะอันนี้วัด GDP ไม่พอนะยังไม่ได้คำนวณเรื่อง เขาเรียกว่าความเหลื่อมล้ำอีกนะว่าจริงๆแล้วอ่ะแต่ละคนมีรายได้ตกต่อหัวเท่าไหร่เพราะจริงๆแล้วเราไม่สามารถใช้
ใช่ค่ะ
GDP มวลรวมของประเทศเนี่ย
ใช่เพราะว่า
วัดว่าแต่ละคนได้เงินเท่าไหร่ได้เพราะมันต้องมีความเหลื่อมล้ำเข้ามาเกี่ยวด้วยนะครับผมนะทางบ้านเห็นด้วยเห็นเหมือนกันหรือเปล่านะเห็นด้วยหรือเปล่า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ซึ่งในคุณสมบัติอันนี้ก็คืออย่างที่เข้าใจกันดีก็คือต้องมีให้ครบทั้งหมด3 ข้อด้วยกันข้อแรกคือเมื่อกี้ที่เราพูดไปคือรายได้
ถามข้อ มีรายได้ปีละ1 ล้าน
ข้อที่ 2คือมีสินทรัพย์สุทธิ
ขั้นต่ำ
net worth นะคะก็คือตั้งแต่10ล้านบาทโดยไม่นับรวมมูลค่าอสังหาริมทรัพย์ซึ่งใช้เป็นที่พักอาศัยประจำ
แปลว่าคือคุณต้องมีสินทรัพย์อ่ะ
เดี๋ยวก่อนนะเขาพูดหรือแปลว่ากขอคเนี่ยอาจจะต้องข้อไหนข้อใดข้อหนึ่งนะคะถ้าสมมติคุณไม่มีเงิน1ล้านข้อ2คุณต้องมีสินทรัพย์หรือ ที่ไม่รวมอสังหาริมทรัพย์เนี่ยตั้งแต่10ล้านบาทขึ้นไปนะคะหรือข้อ3มีมูลค่าการลงทุนในหลักทรัพย์สัญญาซื้อขายล่วงหน้าหรือสินทรัพย์ดิจิทัลพอร์ตไซส์ตั้งแต่5ล้านบาทขึ้นไป ที่นั่งกันอยู่ตรงนี้บอกตรงก็
โอ้โห
7หลักนี่ก็ยังต้องเอื้อมอยู่นะคะ พอร์ต7 หลักเนี่ย
นะครับ แต่ผมมองว่าถามว่า คือหลายๆท่านเนี่ยก็อาจ จะมีเงินถึงนะแต่ผมก็อยาก จะพูดว่าจริงๆแล้วอ่ะคุณต้องดูนะว่า Cryptocurrency มันเกิดขึ้นมาได้เพื่ออะไรใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นะครับ
จริงๆเหตุผลของ Cryptocurrency หลักๆคือเกิดจากการนี่แหละการบริหารของคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งทำให้
อืม
เศรษฐกิจมีปัญหาแล้วกันเนาะอย่างยกตัวอย่างง่ายๆเลยหรือในส่วนของเศรษฐกิจซับไพรม์เมื่อประมาณปี 2008-2009 ตอนนั้นเนี่ยก็คือเกิดจากความโลภแหละของนักลงทุนที่ลงเอาแบบไปลงทุนในหุ้น กู้อนุพันธ์อะไรอย่างงี้
เป็นนักลงทุนที่มีเงินเยอะนักลงทุนส่ถาบันต่างๆใน
ใช
Wall Street เนี่ยคนรวยๆเนี่ยตอนนั้นคือเศรษฐกิจมันล่มได้เพราะมันก็เกิดจากความโลภ
ใช่ค่ะ
ซะส่วนใหญ่นะครับผมแล้วก็มันก็เป็นการเงินที่มีตัวกลางแหละ
ใช่ค่ะ
นะคริปโตเคอเรนซีมันก็เกิดขึ้นมาโดยที่ว่าไม่ต้องการการเงินที่มีตัวกลาง
ใช่ คือแต่พัดมองว่าประเด็นหนึ่งที่แบบมันเป็น pain point ของครั้งนั้นจริงๆก็คือการที่รัฐบาลอ่ะเขามีวิธีการแก้เศรษฐกิจตอนนั้นก็คือการพิมพ์เงินออกมาอุ้มชูธนาคารผู้เป็นคนทำเศรษฐกิจล่ม
ครับ อืม อืม
ซึ่งบอกตรงเลยว่า มันก็ไม่แฟร์กับคนทั้งโลกเนาะในขณะที่สหรัฐพิมพ์เงินออกมาเรื่อยๆโดยไม่ได้มีอะไร back อยู่ข้างหลังเราก็ยังคงต้องใช้เงินเขาเป็นการ peg มูลค่าอยู่จนถึงทุกวันนี้นะคะ
ใช่ แต่อันนี้คือที่กลต.ออกมาคือยังไม่ได้ออกมาเป็นกฎนะแค่ประกาศเฉยๆว่าจะเป็นอย่างนี้ดีไหมรับฟังความคิดเห็นอยู่นะถ้าใครไม่เห็นด้วยเนี่ยก็ไป
ใช่ใช่ใช่ ค่ะ
เขาเรียกว่า ไปกรอกแบบฟอร์มความคิดเห็นนะ
ไปกรอกแบบฟอร์มที่เมื่อกี้ส่งไปทางคอมเมนต์เนาะแล้วก็ จะบอกว่าคุณสมบัติเนี่ยใช่ต้องมี3ข้อด้วยกันนะคะก็คือด้านแรกคุณสมบัติฐานะการเงินเนี่ยคือกอไก่ขอไข่หรือคอควายอย่างใดอย่างหนึ่งเนาะส่วนข้อ2เนี่ยคือต้องมีคุณสมบัติด้านความรู้นะคะ
นะครับ
อารมณ์แบบว่าต้องมีประสบการณ์ในการลงทุนในคริปโตมาแล้ว2ปีคือบอกตรงถ้างั้นพัดก็เพิ่งผ่านแบบถ้าเฉพาะความรู้ผ่านนะคะแต่ข้อแรกสินทรัพย์ก็ไม่ผ่านเหมือนกันค่ะ
คือจริงๆแล้ว Cryptocurrency มันต้องเป็นสินทรัพย์เพื่อประชาชนทุกคนเพื่อใครก็ได้ไม่ว่าคุณจะมีเงินมากจะมีเงินน้อยคุณต้องมีสิทธิ์เข้าถึง
ใช่ ใช่ค่ะ
การลงทุนที่เป็น Cryptocurrency Cryptocurrency มันออกแบบมาเพื่ออย่างนั้น
ใช่ค่ะคือจริงๆถามว่าถ้าวันนี้คุณแบบไม่สามารถคือถ้าสมมติคุณแบบบอกว่าคุณไม่ผ่านกลต.แล้วคุณจะหาวิธีการเอาเงินเข้าตลาด
นะ
Cryptocurrency ได้ไงมันไม่ได้ยากเลยนะณเวลานี้คือบอกตรงว่ามันไม่ได้ยากนะคะ
ครับผม
มันมีคนที่ทำแบบอย่างเช่น over the counter หรือคนที่เขาแบบรับโอนสินทรัพย์ดิจิทัลนอกตลาดอยู่แล้วคือแบบมันไม่จำเป็นต้องผ่านตลาด exchange ด้วยซ้ำอันนี้คือก็พูดตามความตรงความจริงเนาะมันก็เป็นแบบนี้เนาะ
ครับผม ก็ตอนนี้นักเทรดหลายๆคนก็ต้อง ถ้าใครแบบไม่เห็นด้วยเนี่ยก็ต้องร่วมด้วยช่วยกันกรอกแบบสอบถามนะครับผมนะ
ใช่กรอกแบบสอบถามนะคะซึ่ง
เราก็ทำได้เต็มที่ที่เท่านี้แหละ
ใช่ค่ะก็มี2อย่างเนาะหลักๆที่เขาอยากให้มีคือฐานะการเงินแล้วก็คุณสมบัติความรู้นะคะ
นะครับผม ผมมองว่าถ้าสมมติว่าเป็นห่วงเรื่องนักลงทุนเรื่องความเสี่ยงเท่านี้อยากให้ถ้าเป็นอย่างนี้จะดีกว่าไหมมีการเป็นกลต.สัญจรไปต่างจังหวัดไปให้ความรู้
ใช
ร่วมกับบริ่ษัทต่างๆร่วมกับ exchange ต่างๆในไทยเนี่ย
ใช่ค่ะ
จัดให้ความรู้จัดเป็นงานแฟร์เกี่ยวกับ Cryptocurrency เพราะยังไงมันเป็นเหมือนแบบ ชะตาที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้นะคริปโตเคอเรนซี
ไอ้แบบนี้มันคือ ใช่คือถ้ามองอีกมุมนึงคืออารมณ์เหมือนกลตตั้งใจบังคับเพื่อว่าให้คนนักลงทุนที่ไม่ทำตามกฎอะได้ไปเสี่ยงหรือไปรับความเสี่ยงด้วยตัวเองเหมือนเราแบบผลักภาระอะ
นะ
ก็แต่ในส่วนนี้ในความคิดพัดนะคือถ้าเราตั้งใจที่จะให้ทุกคนมีความรู้จริงๆอะสิ่งที่ควรทำคือไม่ใช่ออกกฎมาแบบนี้สิ่งที่ควรทำคือ educate คน
ใช่ใช่ใช่
ตั้งแต่เด็กไม่ใช่แค่แบบว่ามันคือตั้งแต่การศึกษาไทยเลยดีกว่าเพราะเอาจริงๆนะคะคือตั้งแต่เรียนมาถ้าเรียนโรงเรียนในไทยหรือโรงเรียนแบบรัฐบาลอะไรเงี้ยเราไม่เคยเรียนรู้เรื่องวิธีการบริหารเงินไม่เคยตั้งแต่เด็กคือเราไม่เคยรู้ว่าเราต้องลงทุนชีวิตนี้มีเงินเฟ้อนะอะไรเงี้ยสุดท้ายแล้วเราต้องไปเป็นแบบเลือกตอนมหาลัยซึ่งจริงๆความรู้พวกนี้มันควรแบบตั้งแต่เด็กมันควรได้รับรู้หรือเป็นการสร้างความเข้าใจถ้าเราสามารถสร้างความเข้าใจตั้งแต่เด็กได้เราอาจจะไม่ต้องมาออกกฎควบคุมแบบนี้ก็ได้เนาะ
ใช่ครับ ใช่ใช่คือจริงๆแล้วก็อย่างที่หลายๆคนให้ความคิดเห็นเนี่ยผมก็อ่านคอมเมนต์อยู่เมื่อกี้ก็คืออยากให้เป็นการเชิงให้ความรู้มากกว่า
อืม
ไปให้ความรู้มากกว่าเนาะแบบว่าไปจัดกลต.สัญจรร่วมกับ Exchange ต่างๆนะไปจัดตามต่างจังหวัดจัดทุกหัวเมืองให้ความรู้เรื่องบล็อกเชนให้ความรู้เรื่องคริปโตเคอเรนซีสินทรัพย์ดิจิตอลนะเพราะในอนาคตอ่ะมันอาจจะเป็นสิ่งที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้อะยังไงเราก็ต้องใช้กันเหมือนเมื่อก่อนอ่ะตอนที่ยังไม่มีอินเทอร์เน็ตอ่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
เมื่อก่อนก็มีคนหวาดกลัวเกี่ยวกับอินเทอร์เน็ตว่าจะไปทำนู่นทำนี่ทำนั่น
ใช่ค่ะ
ทำให้วงการนู้นนี้นั้นเสียหายแต่สุดท้ายทุกคนก็ต้องใช้แต่ถ้าเราจะใช้มันได้ดีและมีประสิทธิภาพเนี่ยแล้วก็ไม่นอกลู่นอกทางก็อาจจะต้องมีคนมาสอนใช้ให้เป็นนะอย่างอินเทอร์เน็ตใช้ยังไงให้ถูกต้องใช้ยังไงไปในทางที่ดี
อืม ใช่ค่ะ ใช่ ไม่ใช่ว่าห้ามใช้แต่ก็ต้องมีคนมาแบบแนะนำอะไรเงี้ยคือพัดมองว่ามันคือความรับผิดชอบที่แบบ ผู้ใหญ่ควรทำด้วยเลยค่ะ
นะครับผม นะก็อย่าลืมเนาะไปเขาเรียกว่าไปก่อความคิดเห็นให้กลต.ท่านได้ทราบดีกว่านะว่านักลงทุนเนี่ยมีความคิดเห็นยังไงนะ นะครับทุกคนก็นะด้วยความ
ก็เข้าใจแหละว่าทุกคนเดือดแต่ประเด็นคือเราก็อยากให้แบบ
แสดงความ แสดงความคิดเห็นเชิงสร้างสรรค์สุภาพแล้วกันเนาะจะได้ปลอดภัยทั้งคู่ด้วย
เชิงสร้างสรรค์สุภาพและ เชิงความเป็นจริงแล้วกันเนาะแต่จริงๆพัดกลับมองอีกมุมนึงเนาะหลังจากที่มีกฎเกณฑ์อย่างนี้ออกมานะคะหรือมันอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของการที่ว่าถ้ามันมีกฎออกมาควบคุมแบบนี้รายย่อยอย่างเราก็ต้องดิ้นรนให้หลุดใช่ไหมคะการหลุดในที่นี้ของพัดก็คือมองว่าเมื่อเราสามารถเอาเงินหรือเงินสดหรือแบบ
นะครับผม
fiat currency เข้าตลาดคริปโตได้แล้วทำยังไงให้มันไม่ต้องออกมาแตะบาทอีกเลยไม่ต้องมานั่งคำนวณภาษีไม่ต้องมีรายได้แล้วก็ไม่ต้องมี record นะคะนี่ก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่งที่ถ้าสมมติคุณออกกฎแบบนี้มาเชื่อว่าอย่างเราต้องหาวิธีทำให้ได้แน่นอน
อาจจะเป็นบางท่านเนาะอาจจะไม่ต้องบอกว่าเราหรือคือมันมีวิธีการหลายอย่าง
อาจจะเป็นบางท่านใช่
นะครับแต่มันก็ต้องมีวิธีการที่มาเจอกันตรงกลางแหละเนาะ
ใช่ค่ะอันนี้ก็สำหรับความคิดเห็นละกันเนาะ
นะครับผมแต่ลูกค้า Bitkub ทุกท่านหรือทุกคนที่ดูไลฟ์อยู่อย่าเพิ่
อย่าเพิ่ง aggressive
งซีเรียสอะไรเนาะคือตอนนี้คือเขายังไม่ได้ออกกฎมาเขายังไม่ได้ออกกฎมาเขาแค่
ใช่ใช่ใช่ เขาแค่รับฟังความ
ร่างขึ้นมาว่าจะมีดีหรือเปล่า อันนี้เราก็ต้องมาคุยกันต่อเพราะอยู่ในช่วงรับฟังความคิดเห็นทุกคนก็ไปแสดงออกนะครับ
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ ซึ่งจริงๆก็หลังจากข่าวมาทุกคนก็ไม่เห็นด้วยนะคะแต่ก็
นะ
เขาคงอยากรับฟังความคิดเห็นแหละ ด้วยเนาะ
นะครับผม
แต่จริงๆก็อย่างที่เราทุกคนทราบกันดีนะคะตลาดคริปโตไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่ออยู่ใต้การควบคุมของใครคนใดคนหนึ่งนะคะสุดท้ายแล้วเนี่ยเราจะสามารถหาวิธีทางเข้าไปได้อยู่แล้วแหละ
ใช่ มัน ใช่เหมือนที่ผมบอกว่า Cryptocurrency มันคือเงินของทุกคนอะไม่ว่าคุณจะมีเงินมากหรือมีเงินน้อยคุณก็ต้องลงทุนได้จริงๆมันเป็นสิทธินะด้านการลงทุนอะเงินของคุณเองคุณหามาเองอะคุณรู้อยู่แล้วว่าคุณจะเอาไปแบกรับความเสี่ยงเท่าไหร่คุณบริหารเองอะมันก็เป็นสิทธิน่าจะเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานหรือเปล่าด้านการใช้เงินของตัวเอง
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ คือจริงๆนอกจากเราคือภาษีเราก็ต้องจ่ายเนาะการทำมาหากินก็ต้องทำมาหากินเนาะแต่ถ้าจะมากีดกันอย่างนี้แทนที่เราจะได้จ่ายภาษีเยอะขึ้นอ่ะประเทศก็ได้รายได้ลดลงหรือเปล่าคือบางทีการออกกฎควบคุมอาจจะต้องดูด้วยว่าตอนสถานการณ์ตอนนี้มันเป็นยังไงมันไม่ได้อยู่ในจุดที่ว่าข่าวคุณจะออกข่าวมายังไงก็ได้คือมันอยู่ในจุดที่
อืม อืม
ข่าวเรื่องข่าวสารเรื่องความรู้ข้อมูลต่างๆมันไร้พรมแดนไปแล้วค่ะ
ครับผมอันนี้ถ้าสมมติส่วนตัวมุมมองผมนะมุมมองผมสมมติว่าถ้าสมมติว่ากฎนี้ออกขึ้นมาจริงจะเกิดอะไรขึ้นมุมมองผมว่าอันนี้อาจจะลำบาก
อืม
exchange ในไทยได้นะ exchange ในไทยหลายๆแห่งเนี่ยก็อาจจะลูกค้าลดน้อยลงเนาะถ้าถามว่าคนที่มีแบบเงินแบบไม่ถึงตามกฎเนี้ยเล่นไม่ได้ตามกฎหมายก็อาจจะต้องไปซื้อกองทุนรวมผ่านธนาคารนะ
อืม ค่ะเพราะที่เขาก็ตั้งใจไว้เนาะ
อย่างล่าสุดผมก็เห็นบางธนาคารได้มีการมีแบนเนอร์ กองทุนเกี่ยวกับ Bitcoin Fund อยู่เหมือนกันให้ไปดูเอาเองแล้วกันนะของธนาคารไหนนะครับผมแล้วก็ หลายๆท่านก็อาจจะสมมติเกิดเหตุการณ์นี้จริงๆแต่ท่านก็อาจจะไปเล่นหนีไปเล่นของต่างประเทศอย่างเงี้ย
อืมใช่
มันก็ดูแลกำกับลำบากอีกเพราะต่างประเทศอ่ะมันก็มีทั้งดีแล้วก็มีทั้งไม่ดีอันนี้เราก็ต้องไปเลือกกันเองจะดีกว่าไหมถ้าเราได้ใช้อะไรที่มันมีการกำกับควบคุมดูแลอย่างดีแล้วก็ได้ใช้เท่าถึงกันหมดนี่ปัญหาหลายๆอย่างมันก็จะน้อยกว่าเนาะ
อืม
นะครับผม
ใช่ค่ะมีคนบอกว่าพิธีกรเดือดกว่าคนฟังเอาจริงๆเดือดตั้งแต่เมื่อวานแล้วคือก็
ใจเย็นนะใจเย็นนะทุกท่านใจเย็นนะ
<laughs> ค่ะ
ทุกอย่างน่าจะมีทางออกแล้วกลต.ท่านน่าจะฟังเสียงของนักลงทุนอยู่แล้วเพราะกลต.
อืมใช่ใช่
เขาก็เป็นห่วงแล้วก็ผมเชื่อว่ากลต.เนี่ยเขาน่าจะยึดผลประโยชน์ของนักลงทุนส่วนมากเป็นหลักเนาะ
อืม ก็ต้องบอกว่าคือ
ผมมุมมองผมน่าจะประมาณนี้นะครับผม
ถ้าในมองนักลงทุนก็คือใช่ค่ะมันมีความเสี่ยงสูงเนาะการที่คุณมีสินทรัพย์เยอะนั่นหมายความว่าคุณเข้าใจในการรับความเสี่ยงคุณสามารถเสี่ยงได้สูงหรือสูญเสียเงินได้สูงอะไรอย่างนี้เขาอาจจะคิดในมองนี้มุมมองนี้นะถึงบอกไงว่ากลต.ประเทศเราเนี่ยปกป้องนักลงทุนที่สุดแล้ว
นะครับ ใช่ใช่เขาเป็นห่วงเขาเป็นห่วงนะครับแล้วผม
แต่อาจจะมีวิธีแบบเป็นห่วงที่เยอะกว่านี้เนาะอย่างเช่นการ educate คนอะไรอย่างนี้นะคะ
นะครับเขาก็เป็นห่วงนักลงทุนนั่นแหละแล้วผมส่วนตัวผมก็เชื่อว่ากลต.เนี่ยท่านก็คงอยากสนับสนุนนักลงทุนเต็มที่อยากให้ผลประโยชน์เกิดแก่นักลงทุนรายย่อยทุกท่านแหละนะครับนะผมคิดเห็นอย่างนั้นแหละก็เดี๋ยวก็ไปแสดงความคิดเห็นกันนะครับผม
ค่ะ